กระแสทนายตั้มเนี่ยมันก็ กระทบมาที่ทนายเดชาทนายดังๆทีมทีม นะคนก็มาด่ากันว่าไอ้ทนายพวกนี้ไปรวมหัวกันตบทรัพย์อะไรต่าง นะครับ ซึ่งทนายดังๆไม่ว่าทนายเดชาทนายรณรงค์ทนายเกิดผลอะไรต่างทุกคนก็ออกมาปฏิเสธเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าคุณกล่าวหาทนายตั้มคุณก็กล่าวไปมีหลักฐานแต่อย่าลืมคุณต้องไปแจ้งความจับเขานะทนายตั้ม นะก็ฝากทนายบอสพอว่าเออในเมื่อบอสพอกล่าวหาว่าทนายตั้มเรียกเงิน ทนายบอสพอก็ต้องไปแจ้งความแล้วก็จับกุมเข้าไป เวลาให้สัมภาษณ์ก็อย่าไปลักษณะเหมารวมพูดให้คน เกิดความเข้าใจผิดว่าเอ้ยทนายเจ็ดคนดังๆเนี่ยไปเรียกเงินอันนี้ก็อาจจะไม่เป็นธรรมกับผม เออไม่มีใครก็ไปเรียกเงินหรอกถ้าทนายตั้มไปเรียกเงินก็ก็แจ้งความเขาถ้าเราไปแถลงข่าวอย่างเดียวแต่ไม่แจ้งความ ความจริงก็ไม่ปรากฏจริงไหมครับพี่น้องครับต้องให้ความเป็นธรรมทุกคน เข้าใจนะ ไปพูดลอยๆดีมทีมตบทรัพย์อะไรเงี้ยอันนี้ไม่เป็นธรรม พี่เดย์ไม่ต้องไปตบทรัพย์แล้วครับไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน ใช้ชีวิตก็ธรรมดา นะพี่เดย์นะ ใช้ชีวิตธรรมดา เออ นะใช้ชีวิตธรรมดา ไม่ได้ใส่แบรนด์เนมไปไหนมาไหนก็ไม่ได้นั่งเครื่องบิน first class นะครับไปเที่ยวจีนก็นั่งธรรมดาผมไปจีนนะขากลับ เก้าอี้นั่งติดกับคุณหมอพรทิพย์เลย นะครับคุณหมอพรทิพย์แกก็ไป ไปเที่ยวจีนเนี่ยไปเจอกันโดยบังเอิญขากลับนะครับอืม นะ อืมนะชีวิตผมธรรมดาไม่มีจำเป็นต้องไปตบทรัพย์เพราะฉะนั้นเวลาใครจะกล่าวหาอะไรต่างทนายบอสพอลผมก็ฝากมาทั้งฝากว่าเอาชัดๆอย่าไปพูดเหมารวม นะคนอื่นเขาจะเสียหายไปด้วยให้ความเป็นธรรมถ้าตั้มทำผิดก็ไปแจ้งความแต่ถ้าแต่ถ้าแถลงข่าวแต่ไม่แจ้งความอันนี้ก็ไม่เป็นธรรมกับตั้มต้องแจ้งความเลยมีหลักฐานมีอะไรต่างว่าเขาตกทรัพย์ก็ไปแจ้งความครับ แจ้งข้อหากรรโชกเลยถ้ามีความผิดนะจริงไหมครับพี่น้องครับ ก็เอาเข้าคุกไปตั้มมันก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกถ้าทำผิดถ้าไม่ได้ผิด เดี๋ยวตั้มมันก็ฟ้องกลับก็แค่นั้นนะชีวิตไม่มีอะไร นะเพราะตอนนี้ทนายตั้มกำลังเพลี่ยงพล้ำคนก็มาลุมด่ามั่งทนายดีมทีมก็โดนเป็นทนายหิวแสงทนายหิวเงินอะไรต่างเยอะแยะซึ่งผมเนี่ย เอฟ ซี ฟังรายการพี่เดจะรู้ว่าพี่เดหนึ่งไม่เปิดมูลนิธิ ไม่รับเงินบริจาคไม่รับเงินสดไม่รับอะไรเลยใครรักพี่เดก็แวะเยี่ยมมาก็ส่งไวน์มาแค่นั้นนะ นะใครมาหามานั่นก็ แค่นั้นเราเป็นคนขี้เมาเราไม่ไม่ต้องไปรับเงินรับทองอะไรถามว่า เป็นคนร่ำรวยไม่ใช่หรอกครับก็พอมีตังค์ใช้อะนะพอมีตังค์ใช้ไม่ไม่เดือดร้อนไม่ต้องรับบริจาคไม่ใช่ขอทาน ไม่มีบุญนิธิบังหน้า นะเอามูลนิธิออกมาบังหน้าแล้วก็เรียกเงินหากินอะไรไม่มีของพี่เดไม่มี เอ่อวันนี้ฟังสดครั้งแรกเป็นไงดีไหมครับ ครับอืมสวัสดีอาจารย์เดชาถ้าพี่เดนั่งติดกับอาจารย์ดังคงอึดอัดใจน่าดูเลย นะครับอืม นะครับเอ่อ คนลุมด่าทนายตั้ม นี่ดูแล้วมันไม่ยุติธรรมกับเขาเลยหรือเปล่าครับก็แล้วแต่ ทนายตั้มก็ต้องรับกรรมแบบพี่โจ๊กบอกอะกรรมใครกรรมมันทนายตั้ม คือทนายตั้มตอนนี้ที่คนก็ออกมาด่านะเท่าที่ผมคุยกับกองบรรณาธิการข่าวคือทนายตั้มไม่ออกมาชี้แจงแค่นั้นแหละ คือพอมีคนกล่าวหาว่าไปโกงเงินลูกความเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยทนายตั้มไม่ยอมชี้แจง ผมก็เคยถามว่าทนายตั้มทำไมไม่ชี้แจง ทนายตั้มบอกผมว่า อาจารย์ครับพูดไปก็ไม่มีคนเชื่อผมก็ไม่รู้จะพูดไปทำไม นะครับเขาเขาบอกผมอย่างนี้คราวนี้พอทนายตั้มเนี่ยเป็นเป็นบุคคลสาธารณะมีคนตามหลักล้านเนี่ย นะมีคนตามมีคนตามประมาณสองล้าน นะครับคนตามก็พอๆกับผมนะแต่ผมเยอะกว่านะผมเกือบสามล้านแล้วนะครับ พอเราเป็นบุคคลสาธารณะเราถูกกล่าวหาว่าโกงเงินลูกความเจ็ดสิบเอ็ดล้านแต่ทนายตั้มกลับนิ่งเฉยเงียบเป็นเป่าสาบไป สังคมก็เลยมองว่าทำผิดจริงก็แค่นั้นแหละ สังคมโซเชียลมันเป็นอย่างเงี้ยในเมื่อเขากล่าวหาคุณว่าคุณโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยคุณก็ต้องน่าจะเอาหลักฐานหลักฐานเนี่ยมาต่อสู้กับเขามาชี้แจง เพื่อเพื่อให้เห็นว่า คุณเป็นบุคคลสาธารณะที่โปร่งใสตรวจสอบได้แต่ทนายตั้มไม่ทำพอไม่ทำผู้คนก็ด่าแค่นั้น เหตุผลที่ทนายตั้มโดนด่ามีแค่นี้ อยู่ดีๆมีพี่อ้อย พี่อ้อยมหาเศรษฐีมาแจ้งความทนายตั้มว่า ฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านแค่มีคนมากล่าวหาเนี่ยยังไม่โดนด่าหรอก ถ้าทนายตั้มออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วชี้แจงเลยเป็นมายังไงอะไรต่างๆนะมันก็จบ แต่พอเงียบปุ๊บเขาก็เชื่อว่าอะไรทำผิดจริงเรื่องราวก็มีแค่นี้ ไม่มีอะไร ผมเคยคุยกับทนายตั้มหลายครั้งเรื่องนี้แกก็บอกว่าผมมีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่าเป็นการให้โดยเสน่หา หักล้างได้แต่ผมต้องการเอาไปสู้ในศาล เอาไปให้ตำรวจเข้าสำนวนการสอบสวน พอพูดไปก็ไม่มีใครฟังเขาว่างั้น นะครับก็ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน แต่ถ้าเป็นผมใครกล่าวหาว่าผมโกงลูกความนะผมตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยเพราะว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะตรวจสอบได้ นะครับ เอฟ ซี คิดยังไงอ่ะ อืมนะครับคิดยังไงอ่ะจริงครับอืมนะ เอ่อ ถ้าทำผิด จึงไม่กล้าออกมาอ๋อสมัครเป็นสมาชิกได้สิทธิพิเศษอะไรหรือครับ สมาชิกอะไรวะ นะครับใครไปสมัครเป็นสมาชิกอะไรวะนะอืมไม่มีนะผมไม่เคยเปิดรับสมาชิกอะไรนะ นะเดี๋ยวใครจะเอาชื่อเสียงผมไปไปหลอกลวงเห็นว่าสองวันมีนักข่าวเอาชื่อทนายเดชาไปหลอกลวงอะไรไม่มีนะ นะพี่เดไม่เคยรับสมัครสมาชิกอะไรนะอืม ถ้าอยากจะสมัครอะไรเนี่ยไปนู่นดิไอคอนนู่นไป บอสวอโดนจับสึกหรือยังครับอาจารย์ก็ ผมแจ้งความไปแล้วเดี๋ยวจะไปพบ พนักงานสอบสวนให้การเพิ่มเติมนะครับคดีว.วชิรเมธี ใครจะบอกว่าเขาผิดหรือไม่ผิดก็แล้วแต่ก็เรื่องของคุณส่วนผมจะไปกล่าวโทษก็เรื่องของผมถ้าใครคิดว่าผมแจ้งความเท็จก็ไปไปแจ้งความกลับมาเลย นะต่างคนต่างมีหน้าที่ ไลฟ์สดอะไรคะก็คือให้ความรู้ครับเล่าข่าวนะครับอืม ทองแท้ ก็คือของแท้พี่เดตรงไปตรงมานะครับ ว.วชิรเมธีคงไม่กลับมาหรอก ให้รองเต่าจัดการง่ายกว่าอ่ะครับอืม เอ่อ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ได้คุยกับแหล่งข่าวเขาบอกว่าอาทิตย์หน้า คดีทนายตั้มจะมีความคืบหน้า อาจจะมีการออกหมายจับหมายเรียก อันนี้แหล่งข่าวเขาว่านะ คาดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันเริ่มแบบสุกงอมแล้ว การสอบสวนของตำรวจเนี่ยเริ่มสอบสวนไปเยอะแล้ว นะครับอาทิตย์หน้าอาจจะมีการออกหมายเรียกหมายจับ เขาว่านะ นะอาจจะมีการโดยผู้ที่อาจจะโดนออกหมายเรียกหมายจับอาจจะมีสี่ห้าคน นะครับในคดีทนายตั้มเนี่ยอาจจะมีทนายตั้มคนในครอบครัวคนใกล้ตัวอะไรเงี้ย ที่มีเส้นทางเงินไปถึงเขาว่านะ เขาว่าแบบนั้นส่วนจริงเท็จยังไงก็คอยติดตามนะเมื่อคืนนี้ได้คุยกับแหล่งข่าว นะซึ่งเขาใกล้ชิดตำรวจ เป็นคนดังเลยเอ่ยชื่อร้องอ๋อเลยอ๋อ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ ไม่กล้ายืนยันเมื่อคืนแหล่งข่าวเป็นคนดังอ่ะ เออนะ นะครับเมื่อคืนนี้เขาโทรมาบอกผมก็อาทิตย์หน้าอาจจะมีการออกหมายเรียกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องก็ประมาณสัก สี่ห้าคน นะอาจจะมีทนายตั้มอาจจะมีบุคคลในครอบครัวใครแล้วแต่ที่เส้นทางเงินอะไรไปถึงอะนะ นะไปดูรายการคุณพุทธอภิวันเนี่ย ช่องแปดเห็นนะ เออนะแนวแนวนั้นอ่ะพวกนั้นอาจจะโดน ที่คุณพระพุทธอภิวันเอามารายงานอ่ะที่ว่าทนายตั้มมีคนในครอบครัวคนนั้นคนนี้อะไรพวกนี้ประมาณสี่ห้าคน นะครับอาจจะมีการถูกออกหมายจับหรืออะไรประมาณนี้เขาเขาว่ากันนะ ซึ่งไม่ยืนยัน เพราะอะไรเพราะว่า เออมันมันสอบสวนมานานแล้ว ถ้าอาทิตย์หน้ายังออกหมายเรียกหมายจับไม่ได้นี่แสดงว่าคดีไม่มีมูลแล้ว หลักฐานไม่พอแล้วก็จบจบไปทนายตั้มก็หลุดนะ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ นะครับเล่าให้ฟังนะฮะ เอ่อข้อหาที่น่าจะออกหมายเรียกหมายจับก็น่าจะเป็นลักษณะฉ้อโกงเป็นปกติธุระ นะครับก็คือฉ้อโกงหลายครั้งหลายหน ทำสม่ำเสมอทำทำเยอะแยะนะเป็นเขาเรียกฉ้อโกงเป็นปกติธุระคือทำหลายครั้ง บางคนถามฉ้อโกงเอ่อฉ้อโกงเป็นปกติธุระ กับเอ่อฉ้อโกงทั่วไปต่างกันไงฉ้อโกงฉ้อโกงทั่วไป ฉ้อโกงทั่วไป ก็หมายความว่า เอ่อฉ้อโกงทั่วไปกับฉ้อโกงเป็นปกติธุระมันก็คล้ายๆกันนะแต่ฉ้อโกงทั่วไปอาจจะฉ้อโกงครั้งเดียว แต่ฉ้อโกงปกติธุระทำทำเป็นประจำสม่ำเสมอเหมือนทำเป็นอาชีพ นะหรือภาษากฎหมายเรียก ทำเป็นสันดาน ทำเป็นสันดานอะไรทำนองนี้ เนี่ยนะครับทำบ่อย พอฉ้อโกงเป็นปกติธุระปุ๊บมันเดี๋ยวก็จะกลายเป็นเรื่องอะไรฟอกเงิน นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูกฎหมายฟอกเงินนะ อืมเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะ ฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ฟอกเงิน อืม นะครับนะมันก็จะเป็นอ่าเรื่อง เอ่อเขาเรียกอะไร เป็นความผิดมูลฐาน ความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงิน อืมนะครับ ตารางแสดงความผิดมูลฐาน เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวหาข้อมูลให้ อืม อืมยี่สิบแปดความผิดอืมมีอะไรบ้างยี่สิบแปดความผิดตามกฎหมายฟอกเงินนะ มียาเสพติดมีเพศมีค้ามนุษย์ฉ้อโกงประชาชนยักยอกฉ้อโกงสถาบันการเงิน ทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่กรรโชกรีดเอาทรัพย์อ้างยี่ซ่องโจรลักลอบก่อการร้ายเดี๋ยวดูนะ อืม โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเยอะ มีทั้งหมดยี่สิบแปดความผิด เนี่ยลองเข้าไปหาดูนะใครอยากจะหาความรู้เพิ่มเติม ฟังรายการพี่เดแล้วได้ความรู้บางคนบอกว่าพี่เดไม่มีความรู้หรอกไอ้คนพูดแม่งไม่มีความรู้เลย เห่าหอนอย่างเดียวเนี่ยพี่เดเนี่ย นะครับยี่สิบแปดความผิด นะครับประเภทความผิดตามกฎหมายฟอกเงินเราก็ไปดูมันเข้าอะไรบ้าง อืมเยอะแยะไปหมดเลย อืมบานเลย เนี่ยเนี่ย ยักยอกฉ้อโกงทรัพย์เป็นปกติธุระ เนี่ยนะเนี่ยมีเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะครับเข้าใจนะอืม นะครับยี่สิบแปดประเภทความผิด นะ นะครับพอเข้าปุ๊บมันก็เป็นไง เนี่ยในมาตราสามของความผิดมูลฐาน เออ สักครู่นะเดี๋ยวหายนะครับ อยู่ในประเภทที่อะไร อืม คือฉ้อโกงเป็นสันดานทำทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยนะทำเป็นประจำนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะโดนกฎหมายฟอกเงิน อืม นะครับมีทั้งหมดยี่สิบแปดความผิดนะอยากดูเพิ่มเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินอยู่ในมาตราสามจะขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าสมมติทนายตั้มโดนข้อหา ฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ก็จะโดนกฎหมายฟอกเงินก็จะมีความผิดฐานฟอกเงินเพิ่มไป นะ ไอตัวฉ้อโกงเนี่ยครั้งละสามปีสามปีสามปีก็ว่าไป ฟอกเงินก็โทษจำคุกสิบปีมาตราหกสิบ